สวัสดีครับ ผม Kon Accord inspire สำหรับคลิปนี้จะมานำเสนอเรื่อง การเปลี่ยนหลอดไฟบอร์ดแอร์ Honda Accord G6 ตัวงูเห่ากันนะครับ สำหรับบอร์ดแอร์ของ Honda Accord G6 ก็จะมี 2 แบบ คือแบบที่เป็น manual และแบบที่เป็น auto นะครับ สำหรับที่จะมารีวิวในวันนี้จะเป็นบอร์ดแอร์ตัว auto นะครับ ซึ่งหน้าตา ลักษณะก็จะเป็น ดังในรูป อย่างนี้นะครับ วิธีการเปลี่ยนหลอดไฟ บอร์ดแอร์ของตัวนี้นะครับ เมื่อเราถอดบอร์ดแอร์ออกมาจากตัวรถแล้วนะครับ ด้านหลัง ของตัว บอร์ดแอร์ตัวนี้นะครับ จะมี หลอดไฟ อยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 หลอดนะครับ จะเป็น หลอดไฟแบบ ใหญ่ 3 หลอดและแบบเล็ก 3 หลอดนะครับ ส่วนตำแหน่งก็ จะอยู่ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นหลอดใหญ่นะครับ จะมีหลอดเล็ก นะครับ ทั้งหมดจะมีด้วยกันอยู่ 6 หลอดด้วยกันนะครับ วิธีการก็คือ ใช้ไขควงปากแบนนะครับ ก็บิด ตามลูกศร ที่ด้านหลังของบอร์ดแอร์ได้เขียนไว้นะครับ ก็จะออกมาเป็น ลักษณะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเราต้องการ เปลี่ยนตัวหลอดไฟ เราจะเปลี่ยนเราจะใช้ฐานเดิมก็ได้นะครับ ฐานเดิมก็จะอยู่อย่างนี้ เราก็ถอดหลอดไฟออกนะครับ อย่างนี้ แล้วก็ จะเป็นหลอด LED หรือหลอดธรรมดาใส่เข้าไปก็ได้นะครับ หรือถ้าเราจะซื้อ เป็นแบบที่มีฐาน มาอยู่แล้วอย่างนี้ก็ได้นะครับ เราก็สามารถ ใส่ เปลี่ยนกลับไปได้นะครับ ขนาดของหลอดไฟ ตัวฐานใหญ่ จะเป็น T5 นะครับ ส่วนตัวฐานเล็ก ก็จะเป็น T4.2 นะครับ ก็ใส่เข้าไป กลับไป ตามเดิม นะครับจำนวน 6 หลอด นะครับ ถ้าเราใส่เป็นหลอด LED สิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องดูขั้วบวกขั้วลบให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าใส่ขั้วผิด หลอดไฟมันก็จะไม่ติด นะครับ เราก็ลอง ใส่เข้าไปก่อนนะครับถ้าไม่ติดก็ บิดสลับด้าน นะครับ ถ้าหลอดไฟไม่เสียก็อย่างนั้นก็ติดนะครับ นี่ก็คือวิธีการ ง่ายๆนะครับสำหรับ การเปลี่ยนหลอดไฟบอร์ดแอร์นะครับ จะให้ดูด้านหลังของ ตัว หลอดไฟนะครับ ก็จะมีที่ ให้เราใช้ไขควง ปากแบน บิดได้นะครับ บิดจากตัวบอร์ดแอร์ตัวนี้ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ